ออกจากที่พักเด้อจ้า ออกจากโรงแรมสิพาไปเลาะชมทะเล ไปทะเลชายหาดไปเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิมีคนบ่วันจันทร์ ปกติมันสิบ่มีคนเด้อ สิพาออกไปชมทะเลจ้า มันยังหนาวอยู่จ้า คนก็มาเลาะมาย่างอยู่ ลมแฮงแฮงว่าสิออกมาบิน ออกมาย่างเลาะชมทะเล คนก็ออกมาทยอยออกมาอยู่ แต่ว่ามันลมแฮงว่าสิออกมาบินชมวิวข้างบน มันคือสิบินบ่ได้ดอกมื้อนี้มันลมแฮงหลาย เดี๋ยวไปย่างเบิ่งชายทะเลเนาะจ้า ออกไปย่างเบิ่งชายทะเลนำกัน ช่วงโควิดนี่เขาเจ้าตกแต่งร้านค้าร้านตามชายหาด เขาเจ้าซ่อมแซม เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าก็กำลังเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวออกมาเที่ยวมาเดินมาย่างเลาะชายหาดได้แล้ว แต่ว่าพวกร้านอาหารเพิ่นพากันกำลังตกแต่งใหม่อยู่ เพิ่นคือสิเฮ็ดให้มันทันหน้าร้อน เดือนนี้ก็กุมภาเนาะ มันก็ยังหนาวอยู่ แต่ว่าคนก็ออกมาเลาะมาย่าง ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ยังหนาวอยู่ว่าสิมาบินคือสิบินบ่ได้ดอก มานั่งชมวิวเอา นั่งอยู่ก็ลมพัดหัวพัดหางอยู่ ลมแฮงจ้า หนาวบินบ่ได้ดอก ไปย่างเลาะเบิ่งเขาเจ้า เบิ่งเขาเจ้าพาลูกพาเต้าออกมาเล่นน้ำ ผู้ลางคนบ่หนาวเขาเจ้าก็ลงเล่นน้ำเด้อจ้า เบิ่งแหน่พี่น้องเขาเจ้าบ่หนาว พวกเขาเจ้าบ่หนาวเขาเจ้าก็ไป นอน แดดก็ยังบ่ทันได้แก่ เบิ่งครอบครัวยายหนึ่งเลาพาลูกเลามาเล่นน้ำทะเลเลาบ่หนาวเลย ลูกสองสามคนเลาพาลูกเลาโดดลงน้ำทะเล เลาบ่ได้ย้านเลยหนาวปานใดเลาก็บ่หนาว เลาพาลูกเลา โดดน้ำเลยไปเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้นั่งเบิ่งก็หนาวแทนแต่นั่งอยู่ข้างบนนี่ก็ยังหนาวแล้วเทิงหนาวเทิงลม เบิ่งเลาพาลูกเลาลงว่ายน้ำพี่น้อง ลูกก็บ่หนาวแม่ก็บ่หนาว ถ้าหน้าร้อนนี่บ่พี่น้องที่พักแถวนี้ก็แพงแพง แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นสร้างใหม่เพิ่นรื้อเพิ่นซ่อมแซมใหม่อยู่ ถ้าฮอดหน้าร้อนมาเดือนช่วง เดือนหน้าร้อนนี่ว่าคนเต็มเบิ่งแหน่ล่ะแม่กับลูก <laughs> เขาเจ้าลงเล่นน้ำเขาเจ้าบ่ย้านหนาวเทิงแม่เทิงลูก
Februar. Im Februar.
ผู้นั่งเบิ่งเทิงใส่เสื้อกันหนาวเทิงใส่ถุงมือก็ยังหนาวเบิ่งเขาเจ้าว่าหนาวเขาพากันเล่นน้ำเซยอยู่ ช่วงหน้าร้อนนี่บ่พี่น้องเต็มชายหาดนี่ คนมาเที่ยวคนมาเล่น ที่พักแถวนี้ก็แพง มาเลาะชมวิวนำกันเนาะจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้าเนาะพ้อกันคลิปหน้าหวัดดีจ้าสิได้กลับเมือแล้วมันหนาว มันลมพร้อมว่าสิบินก็บินบ่ได้ สิกลับเข้าไปเที่ยวเลาะเบิ่งในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะจ้าหวัดดีจ้า